Air Jordan รองเท้าแห่งความเปลี่ยนแปลง
เขาเขียน price 130,000อะ130,000อะ
โอ้โหซื้อไงวะเนี่ยซื้อมานี่ผมไม่กล้าใส่เลยเนี่ย
จริงกลัวเลอะด้วยนะ
สอบกลัวโดนตัดขา
ใครที่เป็นสาย sneaker ห้ามพลาด
Right here. Looks วันนี้นะฮะเราจะมาเอาใจสายแฟชั่นสายกีฬาฮะ Air Jordan ครับผม
เป็น item ที่แบบฮิตตลอดกาลแล้วก็พอพูดถึง Air Jordan เนี่ย ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงคุณลองคิดดูดิว่าทำไมรองเท้าคู่หนึ่งอ่ะมันมีแบบอิทธิพลแล้วก็อยู่ในวงการมายาวนานมากอ่ะ
และรองเท้าที่จะเอามาโชว์ในวันนี้กันเป็น Air Jordan X กับ Off-White
โหอยากได้เลยอ่ะกี่บาทนะเนี่ย
เขาเขียน price 130,000อะ
โหซื้อไงวะเนี่ย <laughs> เวอร์
เอ้า
มันแพงจริงนะเนี่ยมอไซค์ 2 คันอ่ะ
ใช่ แต่สวยไหมสวย
มัน สวยมันล้ำเนี่ยมันมีความแบบล้ำๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่าย้อนกลับไปให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มันมีประวัติมายังไง จนมาถึงแบบทุกวันนี้ที่มันมาถึงราคาขนาดนี้ได้ นักบาสในตำนานที่แบบไม่มีใครไม่รู้จัก MJ
ไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ตึง
ไมเคิลจอแดน
อ๋อ
รู้จักปะ
รู้จักฮะคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาแบบคือเราเป็นนักบอลอะแล้วเวลานักบอลกับนักบาสสนามมันอันเดียวกันไงสนามฟุตซอลมันก็ต้องแบบไปเจอแบบนักบาส <laughs> แย่งสนามไงแล้วมันก็ใส่เสื้อสีแดงเขียนว่าไมเคิลจอร์แดนก็เลยแบบคุ้นหน้าคุ้นตามาตั้งแต่ตอนนั้น
Michael Jordan.
กระโดดสูงมาก พรสวรรค์น่ะของไมเคิลจอแดนคือแบบกระโดดไกลจริง คือเขากระโดดแบบ dunk อะแล้วเขาก็ได้ฉายา Jumpman ที่แบบเป็นโลโก้อะได้แบบเป็นแชมป์ slam dunk ด้วย
เห็นไหม
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
แชมป์ slam dunk contest
มีการแบบศึกชิงนางกันเกิดขึ้นหลายๆแบรนด์ต้องการตัว MJ ซึ่งก็มี Converse Adidas แล้วก็แบรนด์น้องใหม่อย่าง Nike คือเขาชอบ Adidas มาก
You know what? The thing is, I never wore Nike shoes until I signed a Nike contract. My favorite shoe was an Adidas shoe. Adidas shoe.
เขาชอบถึงขั้นแบบว่ายังไงก็แบบขอให้ Adidas ให้แต่
มาติดต่ออะไร
Adidas ก็ไม่พร้อมซึ่งมันก็อาจจะเป็นแบบดีลที่น่าเสียดายมาก
ใช่
แต่ทาง Nike
พร้อมมาก
พร้อมพร้อมแบบพร้อมมากเปล่า
เพราะว่าได้ข่าวมาตอนนั้นคือ Nike คืออยากได้จอแดนมาก คือแบบพร้อมทุ่มมาก
ใช่
เพราะว่าเห็นว่าพรสวรรค์เด็กคนนี้คือแบบต้องได้อะ
แล้วเขาก็ให้แบบ5 ปีปีละ 500,000 ปอนด์ต่อปีมั้งซึ่งในยุค 80 มันเป็นจำนวนเงินที่แบบไม่น้อยอ่ะแล้วไมเคิลจอร์แดนเขาก็เหมือนแบบในเมื่อข้อเสนอตรงนี้มันดีที่สุดอ่ะเราก็ต้องคว้าสิ่งที่ดีที่สุดไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ Nike ยอมจ่าย
เออเขาก็บอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ชอบ Nike ก็เพราะว่าแบบพื้นรองเท้าของ Nike มันแบบมันหนามั่งมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบบ่นๆอะไรเงี้ย Nike ก็เลยแบบเออตัดสินใจแบบปฏิวัติวงการแบรนด์ตัวเอง MJ ไม่ชอบใช่ไหมเออได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
แล้วเขาก็เลยเอานวัตกรรมแบบเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ให้รองเท้าที่มันเหมาะกับการเล่นบาสก็แบบ
ใช่
เพื่อที่จะแบบให้จอแดนเนี่ยใส่เข้าไปเล่นบาส
โดยเฉพาะ ซึ่งทาง Nike เขาก็เหมือนแบบไม่ให้คนอื่นมาว่าแบรนด์ตัวเองเกินไปว่าแบบเป็นคนแบบใจดีขนาดนี้เขาก็เลยสร้างกฎขึ้นมา3ข้อถ้าเกิดผมทำรองเท้าให้คุณอ่ะคุณจะต้องได้รับตำแหน่งผู้เล่นแบบยอดเยี่ยมวัยดาวรุ่งตั้งแต่ปีแรกและอันดับ2ก็คือเหมือนแบบติดทีมยอดเยี่ยมและอันดับ3น่าจะเป็นประมาณแบบทำแต้มได้มากประมาณมากกว่า20แต้มหรือประมาณนี้แหละมั้ง
อืม
ซึ่ง
From the Chicago Bulls, Michael Jordan.
แน่นอนฮะ
จอแดนคว้าไปเรียบร้อย
ทำได้ คือทำได้ตามที่ Nike บอกทุกอย่าง
ใช่ คือ NBA น่ะมันมีกฎว่าต้องใส่รองเท้าสีขาวเล่นเท่านั้น
อืมคือมันต้องไปในทิศทางเดียวกันหมด
อืม ใช
ห้ามแบ่บห้ามฉีกห้ามแบบห้ามแหวกออกมา
เออแต่ทีเนี้ยพอไนกี้เซ็นสัญญากับไมเคิลจอร์แดนอะไนกี้เขาก็ออกแบบมาให้แบบสีมันเข้ากับชิคาโกบูลไง
อ๋อ อ้อ
เออมันก็เลยเป็นสีแบบสีแดงขึ้นมาแต่ทีเนี้ยมันก็ผิดกฎถูกไหมกันเพราะว่าทั้งสนามมาใส่สีขาวหมดแล้วอยู่ดีๆไมเคิลจอร์แดนใส่สีแดงได้ไงคนเดียว
อา อ๋อ
On October 18th, the NBA threw them out of the game.
บอกให้ไนกี้เนี่ยถ้าจอร์แดนเนี่ยใส่คุณต้องจ่ายให้ทางแบบ NBA เนี่ยรอบละ5,000
5,000 เหรียญใช่ไหม 5,000เหรียญ
ดอลเออ ไนกี้ยอมจ่าย
แน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็นบริษัทผลิตรองเท้ากีฬาเราต้องรู้กฎทุกอย่างของทางลีกอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นความแบบความขบถในตัวของ Nike ที่แบบอยากจะสร้างความแตกต่างอะ
คือมันก็เหมือนการเสียค่าโฆษณาไปในตัวด้วยปะคือเรายอมจ่ายแบบ5,000เหรียญเพื่อที่จะแบบสร้างกระแสไง
อา
การที่เราเห็นแบบนักบาสคนหนึ่งอย่างเงี้ยใส่สีแดงทำไมใส่ได้คนเดียวทุกคนก็จะเกิดคำถามละ
อืม ตั้งแต่แบบช่วงที่ไมเคิลจอร์แดนแหกกฎแล้ว Nike ยอมจ่ายให้แมตช์ละ5,000 5,000 5,000เนี่ย
ใช่
มันทำให้แบบวงการ NBA นี่แบบปฏิวัติวงการรอบแรกเลยนะเอาวะไหนๆแม่งมาขนาดนี้แล้วปล่อยแม่งเลยมึงจะใส่รองเท้าสีอะไรมึงก็ใส่กันไปเลย
Nike Air. Mine's got more.
ขบถแห่ง NBA ครับก็ฝากถึงแฟนคลับไมเคิลจอร์แดนทุกๆคนนะฮะถ้าเกิดคุณมีรองเท้าที่เป็น Air Jordan ตัวไหนสวยๆตัวไหนเด็ดๆเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ฮะ ช่วงโชว์ของ
Air Jordan 1 เหมือนกับคู่นี้
อ๋อ
แล้วที่เขาตั้งชื่อว่า
อืม
Air เนี่ย เพราะว่า
อ่า
Michael Jordan เนี่ยเขากระโดดไกลใช่ป่ะล่ะ อย่างที่บอกคำว่า Air มันก็คือเหมือนแบบว่ากระโดดสูงเหมือนแบบ Michael Jordan เขาก็เลยตั้งมาเป็น Air Jordan Nike Air Jordan 1 คือถ้าใครแบบว่าดูคลิปพวกเราแล้วเนี่ย
อืม
แล้วแบบชอบหรือว่าอินกับเรื่องบาสขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็สามารถไปหาซื้อได้
ใช่ฮะ
ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จับต้องได้เหมือนกัน
ใช่ใช่5,800 บาทประมาณนั้น
อยากได้อ่ะ เขาก็แบบไป collab กับแบบแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นแบบ
อืม
Dior อะไรอย่างเงี้ย จนแบบว่าที่พวกเรานำมาตรงเนี้ยที่วางไว้อยู่เนี่ยกัน คือ Air Jordan X Off-White อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า 130,000
130,000โหโคตรแพงอ่ะ
<laughs> รุ่นหนึ่งแพงกว่านี้
อืม
รุ่นหนึ่งจะเป็นสีชิคาโก้เว้ยกัน
อ๋อคล้ายๆแบบนี้แต่ก็จะมีลูกเล่นอะไรแบบนี้แหละใช่ป่ะ
ก็จะคล้ายๆแบบเนี้ย ใช่ แต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่2ก็คือราคาจะถูกลง <laughs> ไม่เท่าไหร่นะ
อ่า โอ้โหก็แพงอยู่ดีอ่ะ
<laughs> แล้วตอนปี 2017-2018 เนี่ย มันมีงาน fashion week แฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย ที่ปารีส แล้วคู่เนี้ยก็ได้ไปืออกเหมือนกัน
อ ม
มันก็เลยแบบทำให้ตัวรุ่นเนี้ย พวกดาราหรือว่าพวกเซเลบอะไรทั้งหลายเห็นเขาก็เลยแบบ
อ่า
ยิ่งฮิตไปอีก
แล้วก็ detail มันพัฒนาจาก Air Jordan ธรรมดาแบบไปเยอะมากเนี่ยมันจะมีความแบบ ปีก Air Jordan คือแล้วก็มี85นี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันเป็นความสูงเหรอเฮ้ยปีเปล่าปี1985นี่ไงปะไม่รู้นะมั่วเนี่ยเขาเขียนว่า
เขามีลูกเล่นของเขา
Off White for Nike Air Jordan Burlington Oregon USA 1985
แล้วก็แบบมีเชือกแบบว่าให้ผูกหลายๆสีด้วยนะดูคือแบบเขาใส่ใจมาก
อืม
<laughs> แต่ราคาอย่างนี้ก็ต้อง
ก็ต้องนิดนึงอ่ะแต่ผมพูดเลยว่า130,000นี่ผมซื้อมานี่ผมไม่กล้าใส่เลยเนี่ย
จริงกลัวเลอะด้วยนะ
สอบกลัวโดนตัดขา
<laughs> อันนี้ก็เป็นรองเท้านะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่จากร้าน Nice Feet เนี่ย
ใช่ฮะขอบคุณที่ให้ยืมคู่นี้มาพูดคุยกันรายการนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางซื้อกันได้แน่นอน
อาจจะแบบขายบ้านซื้อรองเท้า1คู่ ส่วนใครนะคะที่เป็นสาย sneaker หรือว่าสายแบบรองเท้าพวกนี้ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ
อืม
ที่ร้านรองเท้า Nice Feet ที่สยามสแควร์ซอย2 Air Jordan อ่ะการมันไม่ได้มีแค่ในวงการบาสเกตบอลอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากที่แบบมันดังขนาดเนี้ยมันก็ run เป็นหลายๆวงการเลย อย่างที่เรารู้กันว่าอย่างในวงการเพลงฮิปฮอปอย่างเงี้ย อย่างเช่น Jay-Z หรือว่าเป็นแบบ Kanye
อืม
แล้วก็ยังแบบไปถึงเพลงร็อกเขาก็ใส่นะ
ปกติวงร็อกอ่ะเขาก็จะแบบ ใส่แบบ Converse ใส่แบบรองเท้าหนังใช่ป่ะมีความแบบร็อกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นว่าวง Metallica ก็ใส่ Nike Air Jordan Red Hot Chili Peppers นักร้องนำ Anthony ก็ใส่เนี่ยตัว Air Jordan เหมือนกัน
มันก็ run ไปทุกวงการจริงซึ่งแบบจนมาถึงตอนเนี้ย
อ่า ใช่
โด่งดังทุกกลุ่ม สายแฟชั่นไม่มีใครไม่รู้จัก
ตัวไมเคิลจอร์แดนมันทำให้ไนกี้โตมากอะจากแบรนด์เล็กๆที่แบบ
เป็นรองของ Converse มาตลอด
อ่า
แต่ว่าพอพวกเราเนี่ยอยู่ในยุคนี้ ตอนนี้คือมัน Nike เนี่ยนำ Converse ไปแบบมากๆ
อ่าใช่อืม
มันโตไวมากนะ ถ้าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับไมเคิลจอร์แดนนะก็ไม่รู้ว่า
อืม
Nike ทุกวันนี้จะเป็นยังไงนะ
ใช่ไนกี้ได้ฝีมือได้บารมีของจอร์แดนอย่างเงี้ยส่วน
จอร์แดนก็เหมือนได้อะไรจาก
จอร์แดนก็แบบ
Nike ไปเยอะจนแบบตอนนี้ก็แบบเป็นแบรนด์ของตัวเองไปแล้วรองเท้าแห่งความเปลี่ยนแปลง
อ่า เออ
และนี่นะคะก็คือ history ของ product เนาะที่แบบทำให้เราอะรู้ว่าเวลาสินค้าอย่างเงี้ยรองเท้าหรืออะไรที่แบบเราอาจจะไม่ได้ชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเราแบบรู้ประวัติแล้วมันก็ทำให้แบบสิ่งที่แบบอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมีคุณค่าขึ้นมา
อืม โหวันนี้ LOOKS ของเรานี่มาพร้อมความรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วก็วงการกีฬาวงการแฟชั่นอย่างแบบสนุกสนานเลยนะ
สำหรับคลิปต่อไป LOOKS จะมาพูดเรื่องอะไรฝากติดตาม YouTube Channel workpoint today
แล้วก็ Facebook Fanpage นะฮะ workpoint today Play ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา2คนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็พวกเราขอตัวไปก่อนครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบ่าย